รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย โรซา แฟมิลี่ฟู้ด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์ แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น ซองเดอร์ เครื่องดื่มธัญพืช แปด ชนิดจากธรรมชาติ ปราศจากสารพิษ อร่อย เติมเต็มสุขภาพ น้ำมันผสมตาเอเมอรัล
มาร่วมต่อลมหายใจให้เพื่อนมนุษย์ ด้วยการชมคอนเสิร์ตมหากุศล แปดสิบ ปีนนทรีบาน โดยวงดนตรีสุนทราภรณ์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามถึงสิบเจ็ด นาฬิกา ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย อิ่มสุขที่ได้ฟังเพลงอมตะสุนทราภรณ์โดยนักร้องรับเชิญและนักร้องวงสุนทราภรณ์เต็มวง รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนำไปสร้างโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ติดต่อซื้อบัตรตามหมายเลขโทรศัพท์และสแกน คิว อาร์ Code ตามด้านล่างนี้ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ทริปของเราล่องสราญจานสง่าร่วมกับสถาบันเพลินได้มาที่ซัปโปโรเกาะฮอกไกโดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมาสัมผัสความเยือกเย็นและความหนาว ตอนนี้ที่ผมยืนอยู่ตกอยู่ประมาณสัก สิบ องศาเซลเซียส ซึ่งก็ไม่ถึงกับหนาวจัด วันนี้เราจะมาค้นหาความมีเสน่ห์ความเป็นตัวตนและประวัติของเกาะฮอกไกโดรวมทั้งเมืองซัปโปโร สวัสดีครับคุณเอกฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ขอบคุณมากๆเลยที่เสียสละเวลา
ครับ ครับ
มาร่วมทริปกับเราในครั้งนี้
ครับ
ถ้าไม่มีคุณเอกฤทธิ์เราจะไม่รู้เลยว่าฮอกไกโดซัปโปโรเสน่ห์เป็นอย่างไร
ครับ
ฮอกไกโดเคยอ่านประวัติมาเหมือนกับเป็นเกาะน้องใหม่แปลว่าอะไรนะ
ครับเอ่อฮอกไกโดเนี่ยในอดีต สี่ร้อย กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ฮะ
ประชาชนชาวญี่ปุ่นไม่ทราบว่าที่นี่มีแผ่นดินใหญ่
แต่เขาทราบไหมว่าเป็นแผ่นดินของเขา
ครับ เขาก็ยังไม่ทราบ
เออ
จนกระทั่งมันมีชาวรัสเซียเนี่ยเริ่มบุกเข้ามาอยู่อาศัยนะครับ
อ่า
แล้วทหารญี่ปุ่นเนี่ยก็นั่งเรือสำรวจไปเรื่อยๆในท้องทะเลนะครับ ห่างจากเกาะฮอนชู
อ๋อ
ห้าสิบ กว่ากิโล ห่างจาก
เดี๋ยวนะฮะห่างจากเกาะฮอนชูประมาณห้าสิบกิโลเท่านั้นเอง
ห้าสิบ ห้าสิบแปด กิโล
ห้าสิบแปดกิโลโอ้ไม่ไกลอ่ะ
ครับ ครับ
เออ
เขาก็เลยคิดว่าถ้าห่างขนาดนี้มันใกล้มากนะ มันจะต้องแผ่นดินของญี่ปุ่นสินะก็เลยมารายงานรัฐบาลโชกุน
เออ โอ้
รัฐบาลโชกุนก็จัดกองกำลังทหารออกไปขับไล่ชาวรัสเซีย
โอ
ให้เป็น้ประกาศให้เป็นแผ่นดินแห่งใหม่ของประเทศญี่ปุ่น และ
นี่แค่ประมาณสี่ร้อยกว่าปีที่ผ่านมา
ครับ ประมาณสี่ร้อย กว่าปีครับ ตั้งชื่อ
ฮะ
ตั้งชื่อแผ่นดินแห่งใหม่นี่ว่าฮอกไกโด แปลว่าดินแดนทางทะเลเหนือ
ดินแดนทางทะเลเหนือแต่บางคนแปลก็บอกว่าดินแดนสู่ทะเลเหนืออะไรประมาณนี้ก็คือทางเหนือนั่นเอง
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เลยสถาปนา เมืองซัปโปโรเป็นเมืองหลวง
ใช่ครับ
นะฮะ
แต่ว่าเมืองซัปโปโรนั้นมาสร้างในทีหลัง นะ
สร้างประมาณกี่ปีมาแล้ว
ครับประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบ ปีที่แล้ว
เอ้ยไม่ไม่นานมานี่เองนะ
นะครับ ครับยุครัฐบาลเมจิ หลังจากที่รัฐบาลโชกุนนั้น สิ้นอำนาจแล้วก็ประกาศคืนอำนาจสู่จักรพรรดินะครับ องค์จักรพรรดินั้นก็ตั้งราชวงศ์เมจิขึ้นมา ประกาศปีศักราชเป็นปีเมจิที่หนึ่งนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ต่อมาปีเมจิที่สองนะครับก็เริ่มมีการวางโครงการที่จะสร้างเมืองซัปโปโรแห่งนี้ ก็มีการสำรวจว่าแผ่นดินตรงไหนที่เป็นพื้นราบที่มีบริเวณกว้างที่สุดของเกาะ
ครับ
ซึ่งเหมาะจะสร้างเมืองหลวง ก็สำรวจจนกระทั่งมาเจอบริเวณเมืองซัปโปโรแห่งนี้ นะครับ ก็เริ่มสร้างที่ทำการรัฐบาลขึ้นมาเป็นเป็นตึกแรก
แสดงว่าหนึ่งร้อยสามสิบปีที่ผ่านมาก็เกิดขึ้นในยุคกรุงกรุงรัตนโกสินทร์
ประมาณยุครัชกาลที่ห้า
รัชกาล อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
เนื่องจากว่าอายุของเมืองซัปโปโรเนี่ยมันไม่นานมากนักแต่ทำไมการเจริญเติบโตค่อนข้างรวดเร็วก็เลยอยากจะถามคุณฤทธิ์ว่าไอ้เสน่ห์ของเมืองซัปโปโรเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว
เนื่องจากว่าเป็นเมืองหลวงนะครับ
อืม
ใครที่มาที่เกาะเที่ยวเกาะฮอกไกโดก็ต้องมาแวะที่นี่ก่อน นะครับ แล้วก็เมืองหลวงเนี่ยนะครับก็หน้าตาก็จะคล้ายๆกับโตเกียวโอซาก้า
อือหือ
นะครับมีศูนย์เป็นศูนย์กลางความเจริญ
ความเจริญคล้ายๆกัน
นะครับเป็นศูนย์กลางการคมนาคม
โอเค
จะต่อรถไปเมืองไหนต่อไหนเนี่ยก็ต้องมาเริ่มต้นที่นี่
ตอนนี้เมืองใหญ่ๆที่คนไทยชอบมาหรือนักท่องเที่ยวชอบมานั้นเนี่ยมีชื่อเมืองอะไรบ้างฮะนอกจากซัปโปโร
ครับ ก็นอกจากซัปโปโรแล้วนะครับ ทางทิศใต้สุดมีเมืองฮาโกดาเตะ
ฮาโกดาเตะ
ครับเป็นเมืองท่าเก่านะในอดีตเนี่ยสร้างขึ้นมาก่อนเมืองซัปโปโร
อ๋อ
เพราะว่าจากเกาะฮอนชูเนี่ยชาวญี่ปุ่นสมัยก่อนยังไม่มีการคมนาคมชนิดอื่นนอกจากเรือ
อ๋อ อืม
นั่งเรือข้ามเกาะมาก็จะเจอแผ่นดินฮาโกดาเตะก่อนนะครับ เพราะนั้นเมืองนั้นเป็นเมืองท่า แล้วก็ชาวต่างชาติมาค้าขายก็ต้องมาตั้งท่าเรือที่เมืองนี้
ห่างจากซัปโปโรประมาณ
กับ ครับลองลงไปลงทางทิศใต้นะห่างจากซัปโปโรขับรถเนี่ยนะฮะประมาณสี่ชั่วโมง ขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีเมืองอาซาฮิคาวะนะครับที่มีสวนสัตว์ขนาดใหญ่ แล้วก็มีขบวนพาเหรดเพนกวินที่คนนักท่องเที่ยวชอบไปดูกันนะครับ
อ๋อเคยได้ยิน โอ้
มีเมืองฟุราโนะอยู่ทางทิศใต้ของอาซาฮิคาวะเป็นเมืองที่ ปลูกทุ่งลาเวนเดอร์
อ๋อ
ทุกๆปีหน้าร้อนก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมาก
หน้าร้อนของเขาคือเดือน
เดือนกรกฎาสิงหา
ตอนนั้นทุ่งลาเวนเดอร์บานสะพรั่งสีม่วง
ครับ กับบานสะพรั่งสีม่วงเป็นทั้งทิวเลยไกลสุดลูกหูลูกตานะครับ
คุณผู้ชมครับเรากลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะเตรียม
ครับ
หยอดเงินใส่กระปุกไว้นะฮะเราอยากเห็นทุ่งลาเวนเดอร์สีม่วงทั้งทุ่งเลยกลิ่นมันโชยมาเลยใช่ไหมฮะคุณฤทธิ์
ลาเวนเดอร์ ครับ ใช่ กลิ่นนั้นไม่โชยครับเนื่องจากว่าน้ำมันลาเวนเดอร์ที่ว่ากลิ่นหอมเนี่ยมันต้องผ่านการสกัด
อ๋ออ๋อ ถูกต้อง
หากว่าเป็นเป็นต้นไม้ธรรมดาเนี่ยยังจะไม่ได้กลิ่นครับ
อ่าอ่า อ่า
ครับ
แล้วช่วงกรกฎามันจะบานอยู่นานไหมฮะทุ่งลาเวนเดอร์
นานเป็นเดือนครับ
เป็นเดือนเลย
ครับมันเป็นพืชเศรษฐกิจ
อ๋อ
ครับที่เขาปลูกเอาไว้เนี่ยเพื่อสกัดน้ำมันขาย
อืม
นะเป็นของเอกชน
โอเคเป็นของเอกชนเลยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปในตัว
ครับ ใช่ครับ ค่อนไปทางเหนือยังมีเมืองอาบาชิรี อาบาชิรีก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันแต่เป็นเมืองเล็กๆนะครับสมัยก่อนไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นเรือนจำ
อ๋อ
เอาไว้ขังพวกนักโทษการเมือง
อืม อ๋อ
นะครับในเนื่องจากว่าในยุคเมจิเนี่ยสร้างรัฐบาลเมจิขึ้นมาแต่ว่าคนหัวเก่าที่อยู่ในยุคโชกุนช่วงเปลี่ยนถ่ายเนี่ยคนหัวเก่าที่ต่อต้านการปกครองแบบสมัยใหม่ยังมีอยู่มากเพราะฉะนั้นจึงมีศัตรูทางการเมืองอยู่มากพอสมควร
โอ้
เขาก็จะจับขึ้นศาลแล้วก็สำเร็จโทษด้วยการให้ไปขังไว้ที่เมืองอาบาชิรีซึ่งปีหนึ่งหนาวสิบเดือน
โอ้
ครับครับ
ผมนึกถึงเกาะตะลูเตาของประเทศไทย
ครับ ใช่ครับผมแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยถนนหนทางมันยังไม่มีก็ใช้นักโทษนี่แหละครับมาสร้างถนน
อืม อ๋อ
ล้มตายกันไปก็มากจากความหนาวจากความหิว
อืม ผมเห็นปลูกกันเต็มเป็นเป็นต้นอะไรฮะเนี่ย ผมตั้งชื่อภาษาไทยวัดใหม่เจริญธรรมกันแล้วกัน
อันนี้เป็นงานศิลปะ
มันก็สะท้อนถึงความเป็นตัวตนของคนญี่ปุ่นนะนะ
ใช่ครับ
สนับสนุนโดย น้ำมันผสมตาเอเมอรัล เอ็น เอส แอล Food ซองเดอร์เครื่องดื่มธัญพืช แปด ชนิดจากธรรมชาติ ปราศจากสารพิษ อร่อย เติมเต็มสุขภาพ
มาร่วมต่อลมหายใจให้เพื่อนมนุษย์ด้วยการชมคอนเสิร์ตมหากุศล แปดสิบ ปีนนทรีบาน โดยวงดนตรีสุนทราภรณ์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามถึงสิบเจ็ด นาฬิกา ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย อิ่มสุขที่ได้ฟังเพลงอมตะสุนทราภรณ์โดยนักร้องรับเชิญและนักร้องวงสุนทราภรณ์เต็มวง รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนำไปสร้างโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ติดต่อซื้อบัตรตามหมายเลขโทรศัพท์และสแกน คิว อาร์ Code ตามด้านล่างนี้ครับ คุณฤทธิ์ครับต้นที่เราเห็นอยู่เนี่ยผมเห็นปลูกกันเต็มเมืองซัปโปโรเลยเป็นเป็นต้นอะไรฮะเนี่ย
มันคือต้นซากุระครับ
เหรอฮะ
ครับในช่วงที่ดอกไม้ซากุระไม่บานเนี่ยเราดูเราอาจจะยังไม่ทราบแต่วิธีการสังเกตง่ายๆครับเปลือกไม้เนี่ยนะครับมันจะเป็นเส้นขวาง
เอ้า เออ คือ เออจริงด้วย
นะครับถ้ามองไปสูงๆถ้าเป็นที่กิ่งอ่อนนะยิ่งชัดเจนครับแต่ลำต้นนี่กิ่งแก่แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมเก็บใบขึ้นมาเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
สังเกตได้เห็นว่า
อืม
ขอบใบจะเป็นฟันปลาเล็กๆใช่ครับผม
อ๋อนี่ไง
ครับถ้าเราเห็นสองลักษณะนี้น่าจะเป็นต้นซากุระแน่นอนครับต้นซากุระเป็นไม้ยืนต้นนะครับ
อืม ซากุระแน่นอน อ๋อ
บางต้นเนี่ยอายุยืนเป็นพันปี
โอ้
ทั่วประเทศญี่ปุ่นนะครับมีไจแอนท์ซากุระนะครับใหญ่ประมาณสักสามคนโอบ
อืม
นะครับ อยู่ประมาณสี่ต้นที่มีอายุเกิน
โอ้
หนึ่งพัน ปี
ยกตัวอย่างอยู่เมืองไหนบ้างฮะ จะได้ตามไปล่าดู
อยู่เมือง เช่นที่เมืองจังหวัดกิฟุก็มีอยู่ต้นหนึ่ง
ซากุระสรุปแล้วบานช่วงฤดูเดือนไหนฮะ
แล้วแต่ภูมิภาคครับเวลาบานเนี่ยไล่จากภาคใต้ขึ้นภาคเหนือ
อ่า
เพราะว่าพ้นหน้าหนาวมาเนี่ยเมืองไหนอุ่นก่อนตรงนั้นบานก่อน
ผมอยากจะเห็นวัดญี่ปุ่นจังเลยเนี่ย
เนี่ยครับเป็นวัดที่สร้างใหม่
อันนี้อ่านว่าอะไรฮะ
ชินเซนโคจิครับ
เป็นวัดเหรอฮะเป็นชื่อวัดแปลแปลภาษาไทยสิ
ครับ ใช่ครับผม เป็น ต้องแปลเป็นทีละตัวครับชินแปลว่าใหม่ เซงแปลหมายถึงการงานการกุศล
โอเค
อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกุศลผลบุญนะครับแล้วก็โคเนี่ยคือแสงสว่าง
ฮะ อ๋อ
น่าจะหมายถึงวัดที่ ให้แสงสว่างสำหรับผลบุญการกุศลต่างๆประมาณนั้นครับใช่
ประมาณนั้นโอ้โห ผมตั้งชื่อภาษาไทยวัดใหม่เจริญธรรมกันแล้วกัน
เข้ากันดีเลยครับ
น่าจะได้วัดใหม่เจริญธรรม
ครับ
เอ๊ะผมเห็นแบบนี้ในประเทศญี่ปุ่นหลายแห่งเลยฮะคุณฤทธิ์ฮะมันมันคืออะไรฮะ
กระดาษนี่นะคือ ซี เอ็ม ซี ครับ
อ๋อเหรอฮะ
คนไทยรู้จักในนาม ซี เอ็ม ซี คนญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ชอบเสี่ยงชอบเสี่ยง ซี เอ็ม ซี เหมือนคนไทยส่วนป้ายไม้เนี่ยนะครับเขียน มีคำเขียนอธิษฐานเขาเรียกกันว่าเอมะนะครับเป็นป้ายไม้เขียนคำอธิษฐาน
เอ็มอะ อธิษฐานอยากได้อะไรก็เขียนใส่ลงไปในนี้เอ
จะ ใช่ครับแล้วก็ถึงช่วงวันเวลาหนึ่งนะครับทางพระผู้ประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ยก็จะมารวบรวมเอาไปกองไว้ด้วยกันแล้วก็ทำพิธี
อ อ๋อ อืมอืม
ครับ ก็ภาษาอังกฤษก็น่าจะเป็นชาวต่างชาติมาเขียน
ใช่อย่างเช่นนี้เป็นต้นครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
I hope for the end of suffering อ๋อให้จบความทุกข์ให้หายไป I hope everyone is healthy นะก็ ความมีสุขภาพดีสุขสบายก็จะขอให้เป็นของทุกๆคนเป็นภาษาญี่ปุ่นซะส่วนมากนะฮะอ๋อภาษาอังกฤษก็เยอะแล้วแล้วกระดาษตรงนี้คือใบอะไรฮะ
เซียมซีครับ
อ๋อก็เป็นใบ ซี เอ็มซีเหมือนกัน
ครับคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาอ่านเซียมซีแล้วไม่ว่าผลจะออกมาดีหรือไม่ดีเขาจะผูกเอาไว้ที่สถานที่ที่เป็นวัดหรือศาลเจ้าก็แล้วแต่
เขาเขาไม่ได้กะเอากลับไปบ้านเหมือนบ้านเรา
ไม่เอากลับ ใช่ครับไม่เอากลับเพราะฉะนั้นทางเจ้าของสถานที่เขาต้องเตรียมสถานที่เอาไว้ให้คนผูก
โอเค บ้านเราอ่ะคุณฤทธิ์เวลาเสี่ยงเซียมซีเสร็จถ้าเจอไม่ดีเนี่ยต้องไปสะเดาะเคราะห์หรือไปทำพิธีนู่นนี่นั่น
ครับ ครับ
ที่นี่เขามีไหม
ที่นี่มีครับ
มีเหมือนกัน
มีครับ
คุณฤทธิ์เนี่ยผมเห็นแบบนี้มีหลายแห่งเลยแล้วผมก็สงสัยนะฮะมันต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งมันไม่ใช่แค่เอาหินมาวางแล้วก็มีกรวดแบบนี้มันคืออะไรครับ
อันนี้เป็นงานศิลปะ
เอาเหรอฮะ
ครับผม ซึ่งพระสงฆ์ในศาสนาพุทธนิกายเซนนะครับเป็นผู้ริเริ่มในการสร้างงานศิลปะสไตล์แบบนี้ครับ
อ๋อ สะท้อนอะไรบอกอะไรฮะ
ครับก็อย่างเช่นกรวดเนี่ยนะครับเขาเปรียบเสมือนเป็นน้ำทะเลน้ำในมหาสมุทรนะครับ
อืม อืมอืม
ส่วนหินก้อนใหญ่ต่างๆเนี่ยก็คือเกาะใหญ่ภูเขาแล้วก็เรือเดินสมุทรนะครับที่อยู่ในมหาสมุทร
อ๋อ ฮะ เออเออ มันก็สะท้อนถึงความเป็นตัวตนของคนญี่ปุ่นอะนะ
ใช่ครับคือคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นชาติที่ชอบเสพงานศิลปะคล้ายๆกับชาวตะวันตก
สะ เออ
ครับ
อ๋อ อย่างที่เห็นกรวดอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นคลื่นน้ำ เป็นทะเล
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็มีเกาะต่างๆเกิดขึ้นอยู่
ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับมันจะมีการถูก ลากจากอุปกรณ์ที่เป็นไม้ให้มันเป็นริ้วๆเหมือนกับคลื่น
อา
ฮะคลื่นเป็นเส้นๆเห็นไหมครับ เขาจะใช้ไม้เนี่ยนะครับมาตัดให้มันเป็นฟันปลาแบบห่างๆแล้วก็มีความยาวคล้ายๆกับเป็นคลาด
อาๆ เข็นคราดที่ไถนาอ๋อ
แล้วก็มีด้าม หามีด้ามจับแล้วเขาก็จะลากไปลากมาให้มันเป็นริ้วคลื่นครับ
ครับ อืมอืม อื
ครับ
ม ๆ ๆ ๆ แล้วสวนแบบนี้มีเฉพาะอยู่ในวัดหรือมีอยู่ทั่ว ๆ ไป
ก็ส่วนใหญ่จะมีอยู่ในวัดที่เป็นนิกายเซน
อ๋อ
ทุกแห่ง
โอเค
ศาสนาพุทธเนี่ยนะครับเป็นศาสนาที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียสู่ประเทศจีนข้ามมายังเกาหลีแล้วก็ข้ามมายังญี่ปุ่น
โอ้
ครับส่วนนิกายเซนเนี่ยนะครับเป็นนิกายที่แยกออกมาจากศาสนาพุทธนะครับหลวงพ่อที่ก่อตั้งศาสนานี้ก็คือหลวงพ่อเดรมานะเดรมาเนี่ยพอมาถึงประเทศญี่ปุ่นเนี่ยออกเสียงเป็นดารุมะ
อืม อ้าว เหรอ
ครับผมตุ๊กตาสีแดงๆ
อ๋อ เออ ๆ ๆ
นะครับที่ตั้งเอาไว้โชว์ตามสถานที่ทั่วไปหรือในบ้านคนหรือว่าโรงแรมต่างๆที่เราเห็นขนาดเล็กขนาดใหญ่นั่นคือสัญลักษณ์ของหลวงพ่อเดรมาผู้เป็น
อ๋อ
ผู้เป็นผู้ก่อตั้งนิกายเซน
ผมสังเกตดูนะ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเสพศิลปะ เขาโหยหาศิลปะกันเยอะแยะเลย หนึ่งในนั้นก็คือเป็นสวนญี่ปุ่น สวนที่เรายืนอยู่นี้ถือว่าเป็นสวนญี่ปุ่นได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
ก็พอได้นะ
ใช่ครับ
มันประกอบไปด้วยบ้างอะไรบ้างฮะสวนญี่ปุ่น
ส่วนญี่ปุ่นนะครับที่เห็นกันบ่อยๆนะครับเขาก็จะเลือกชนิดของต้นไม้
อ๋อฮะ
อย่างเช่นต้นสน
ครับ
ต้นเมเปิลนะครับที่มันต้นสนเนี่ยมีใบเขียวตลอดทั้งปี
โอเค
ส่วนต้นเมเปิลเนี่ยช่วงช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็คือช่วงนี้ก็จะเป็นใบสีแดง
โอเค ครับ
ก็จะทำให้เกิดความงดงามแล้วก็ก้อนหินที่เรียงรายต่างๆเนี่ยมักจะเป็นของขวัญมาจากมิตรสหายคนรู้จักนะครับหรือบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องก็จะนำก้อนหินเนี่ยมาเป็นของขวัญ
อืม อ๋อ
ถือเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดในการมอบให้สถานที่ที่ที่มีการสร้างขึ้นมาใหม่
อย่างเสานี้บอกอะไรฮะคุณฤทธิ์ครับ
ครับ เสานี้นะครับตามป้ายเนี่ยนะครับเป็นเสาที่สักการะองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม
อ๋อ
ครับคนไทยเรียกเจ้าแม่กวนอิมแต่ในความจริงแล้วเนี่ยองค์เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งนะครับ
อา
คนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาจะมีนับถือองค์กวนอิมหรือว่าองค์พระโพธิสัตว์เนี่ย
อืม
มากพอสมควรคล้ายๆกับคนจีน
อืม แล้วตรงนี้ล่ะฮะคุณฤทธิ์ครับคืออะไรฮะ
เป็นเจดีย์ครับ
อ๋อเจดีย์
เจดีย์ก็เป็นศิลปกรรมอีกอย่างหนึ่งนะครับข้างล่างก็จะเป็นอักษรสันสกฤตครับ
อืม คุณฤทธิ์อ่านได้ปะ
อ่านไม่ออกครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมไปวัดอื่นมาเนี่ยอักษรสันสกฤตที่อยู่บนสิ่งปลูกสร้างนะมักจะพูดถึงธาตุทั้งสี่
เออ อ๋อครับ
ดินน้ำลมไฟ
โอเค
ครับ
ตรงนั้นเห็นมีอยู่ตามบ้านด้วย
โคม
เขาเรียกโคม
โคม ครับโคมหิน
เป็นโคมหิน
ครับในอดีตนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้เพราะนั้นโคมหินเนี่ยก็จะทนทานต่อไฟและความร้อนก็ใช้จุด
เออ เอ อ
ขี้ไต้ นะครับ
มีหน้าเข้าไปบ้าน
ให้แสงสว่างตามทางเดิน
เข้าไปบ้านคนญี่ปุ่นเนี่ยมักจะมีตัวนี้ประจำอยู่หมดเลยนะฮะแม้ว่าไม่ได้ใช้แล้วก็ตามแต่ก็เป็นสัญลักษณ์อันหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ปัจจุบันก็เลยกลายเป็นของตกแต่ง
โอเค
ครับ
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดย น้ำมันผสมตาเอเมอรัล
เรามาตามล่าหาใบไม้เปลี่ยนสีเหลืองเปลือกกล้วยหอม
ชาวต่างชาติเรียก Hill of Buddha จุดประสงค์หลักตอนแรกเนี่ยไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว
อันนั้นคือวัตถุประสงค์แรกที่สร้างตรงนี้ขึ้นมา
สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตรามรกต สบู่สกินเดียวช่วยลดกลิ่นกาย ผดผื่นคัน สิวฝ้า มีจำหน่ายแล้วที่ ซี เจ Supermarket ซองเดอร์ เครื่องดื่มธัญพืช แปด ชนิดจากธรรมชาติ ปราศจากสารพิษ อร่อย เติมเต็มสุขภาพ น้ำมันผสมตาเอเมอรัล
มาร่วมต่อลมหายใจให้เพื่อนมนุษย์ด้วยการชมคอนเสิร์ตมหากุศล แปดสิบ ปีนนทรีบาน โดยวงดนตรีสุนทราภรณ์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามถึงสิบเจ็ด นาฬิกา ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย อิ่มสุขที่ได้ฟังเพลงอมตะสุนทราภรณ์โดยนักร้องรับเชิญและนักร้องวงสุนทราภรณ์เต็มวง รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนำไปสร้างโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ติดต่อซื้อบัตรตามหมายเลขโทรศัพท์และสแกน คิว อาร์ Code ตามด้านล่างนี้ครับ คุณผู้ชมครับสถานที่ผมยืนอยู่แห่งนี้ไม่ใช่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แต่มีความเหมือนและความต่างอยู่มากทีเดียวเลยที่เหมือนมากที่สุดก็คือมีจักรยานแล้วเต็มไปด้วยต้นไม้ ที่ผมยืนอยู่นี้คือมหาวิทยาลัยฮอกไกโดเรามาที่มหาลัยฮอกไกโดเพื่อจะมาตามล่าหาใบไม้เปลี่ยนสีแต่ที่อื่นใบไม้เปลี่ยนสีจะมีความหลากหลายแต่ที่นี่มีสีเหลืองเป็นส่วนมากแล้วเป็นสีเหลืองของเปลือกกล้วยหอมอีกต่างหากนั่นก็คือต้นแปะก๊วยภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอีโจอีโจแปลว่าต้นแปะก๊วยเดี๋ยวเราตามไปดูความงดงามของอีโจกันครับ คุณผู้ชมครับหลายคนสงสัยว่าจะไปดูใบไม้เปลี่ยนสีที่ญี่ปุ่นต้องไปเดือนไหน ช่วงเวลาที่เหมาะสมคือกลางเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนพฤศจิกายน ซึ่งตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่นอย่างเกาะฮอกไกโดจะเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงหรือใบไม้เปลี่ยนสีก่อนภูมิภาคอื่นๆ ถ้าจะจำง่ายๆก็คือใบไม้เปลี่ยนสีที่ญี่ปุ่นจะไล่จากทางเหนือลงมาสู่ทางใต้สลับกับการบานของดอกซากุระที่จะบานไล่จากทางใต้ขึ้นสู่ทางเหนือนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่คุณเอกฤทธิ์บอกเราไว้ว่าเกาะฮอกไกโดนั้นเป็นเกาะที่เพิ่งค้นพบใหม่ของประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นสถานโบราณโบราณอาจจะหายากสักนิดหนึ่งแต่มาณวันนี้คนญี่ปุ่นเริ่มก่อสร้างเป็นสถานที่ที่เคารพสักการะหนึ่งในนั้นก็คือพระพุทธรูปซึ่งคนญี่ปุ่นเองก็นับถือศาสนาพุทธกันเยอะมากๆเลยวันนี้คุณเอกฤทธิ์จะมาบอกเรานะครับว่า พระพุทธรูปที่อยู่เบื้องหลังของพวกผมนั้นเนี่ยเป็นพระพุทธรูปอะไรสร้างขึ้นมาด้วยเพื่อวัตถุประสงค์อะไรของคนญี่ปุ่น คุณเอกฤทธิ์ครับพระพุทธรูปองค์นี้เรียกว่าอะไรครับ
คนญี่ปุ่นเรียกไดบุตสึนะครับก็หมายถึงว่าองค์พระองค์ใหญ่นะครับ
ไดบุสึ อ๋อ
ชาวต่างชาติเรียก Hill of Buddha เนื่องจากว่าทัศนียภาพโดยรอบเนี่ยก็คือมีเดินดินล้อมรอบนะครับก็เลยเรียกว่า
อืม
Hill of Buddha คนไทยก็เลยเรียกว่าเนินพระพุทธเจ้า
อืม อ๋อฮิลที่แปลว่าเนิน
ใช่ครับผม
อืม
องค์พระองค์นี้นะครับพระนามของท่านก็คือพระพุทธเจ้าไวโรจนะนะครับในศาสนาพุทธแบบนิกายมหายานเนี่ยก็จะนับถือพระพุทธเจ้าหลักๆเลยสามพระองค์นะครับองค์ที่อยู่ตรงกลางแล้วก็มีความสำคัญมากที่สุดก็คือพระองค์นี้ Hill of Buddha นี่ก็คือพระพุทธเจ้าไวโรจนะพระพุทธเจ้าแห่งจักรวาล
อืม
นะครับงั้นเนินดินที่ล้อมรอบก็เปรียบเสมือนว่าท่านเป็นจุดศูนย์กลางและมีจักรวาลล้อมรอบ
แล้วสร้างขึ้นมานานหรือยังครับตรงนี้
ก็โดยประมาณครับประมาณสิบปีนะครับ
ประมาณสิบกว่าปีนี้เองแลดูยังใหม่อยู่เลย
ครับ ใช่ครับผม
คุณฤทธิ์พอจะทราบไหมครับว่าการสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ตรงกลางแล้วมีกำแพงล้อมรอบแบบเนี้ยเขาเขาสะท้อนเขาจะบอกอะไรหรือเปล่าฮะ
ก็เปรียบเสมือนว่าองค์พระเนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาล
อ๋อ
นะครับแล้วก็สรรพสิ่งสิ่งมีชีวิตทั้งหลายนะก็อยู่รายล้อมท่าน
อ๋อ ครับ
นะครับก็คือมีจักรวาลล้อมรอบเพราะในจักรวาลนี้ก็ประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตหลายภพหลายภูมิด้วยกัน
อืม ครับนอกจาก Hill of Buddha แล้วเนี่ยบริเวณตรงนี้นั้นเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกครับ ที่
สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ของเอกชน
อ๋อ
สร้างขึ้นนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
จุดประสงค์หลักที่สร้างขึ้นมาตอนแรกเนี่ยไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่าเป็นสถานที่ที่เอาไว้ให้ บรรดาประชาชนที่มีญาติผู้ใหญ่
อืมอืม
ที่เสียชีวิตไปแล้ว
อ่า
นำเถ้าอัฐินั้นมาบรรจุไว้ที่นี่รายล้อมพระพุทธเจ้า
อ่า อ๋อ
เพราะเขาเชื่อว่าพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยมีพลังงานบวก
อ๋อ
นะสามารถช่วยเหลือสรรพสิ่งเนี่ยไปสู่สุคติได้
โอ้โอ้
ครับ
อันนั้นคือวัตถุประสงค์แรกที่สร้างตรงนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นมาเอกชนนี้ก็เลยอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้ามา
ครับ ใช่ก็อนุญาตให้คนที่มีความสนใจได้มาท่องเที่ยว
อ่าฮะ
แล้วก็ได้มีการแชร์ไปในสื่ออินเทอร์เน็ต
เออ
บอกกันปากต่อปากก็ทำให้เป็นที่นิยมมากในปัจจุบันนะก็มีนักท่องเที่ยวมาในหนึ่งปีเนี่ยก็เป็นหลากหลายแสนคน
อืม อืม คนไทยมาเยอะ
คนไทยก็มาเยอะ
เห็นบอกว่าคนเกาหลีก็เยอะ
ใช่ครับผมคนเกาหลีก็เกินครึ่งหนึ่งครับ
โอ้โห
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดยน้ำมันผสมตาเอเมอรัล
คุณผู้ชมครับหลังชมรายการจบแล้วหยิบโทรศัพท์มาสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอเพื่อแอดไลน์กลุ่มร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลจากรายการสแกนได้เลยครับสนุกแน่นอน